ให้เรายกระดับเพราะว่าเกษตรกรรมเป็นเกษตรอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ครับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยหรือดีพร้อมนะโดยทางฝั่งกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็มีแนวทางที่จะส่งเสริมให้พี่น้องผู้ประกอบการนะ ที่สนใจทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยนะครับทำยังไงจะให้เหนื่อยน้อยลงมีประสิทธิภาพในการเพาะปลูกมีผลผลิตมากขึ้น หรือการรักษาโรคต่างๆ ได้มากขึ้นเนี่ยนะซึ่งจากเดิมเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นเรื่องของเกษตรความรู้สึกนะครับเป็นการกะอาจจะมากบ้างน้อยบ้าง ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยการให้น้ำหรือการรักษาโรคต่างๆนะครับ แต่วันนี้ฮะเราก็มีความร่วมไม้ร่วมมือนะกับ ทางสมาคมดีไปนะทางจิสด้าและก็ภาคีเครือข่ายมากมายเลยนะครับ ในการนำเครื่องมือในการนำแพลตฟอร์ม ในการนำองค์ความรู้นะครับจากผู้เชี่ยวชาญในวงการเนี่ยมารวมกันนะครับเป็นลักษณะการ integrate ทุกเครื่องไม้เครื่องมือทุกเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะประสบปัญหากับการเจอโรคของพืช หรืออยากเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกให้ได้ยิวมากขึ้น การให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยที่จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดตอนไหนเนี่ยเครื่องมือเหล่านี้ก็จะถูกมาใช้ในการวัดไปที่แปลงหน้างานนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้ แต่ละท่านปลูกพืชเหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง การที่เราจะออกแบบหรือดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือน tailor-made โปรแกรมในการตัดสูตร ให้เหมาะสมกับเกษตรกรแต่ละคนให้เอาเครื่องมือเนี่ยไปปรับนะครับ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเก็บค่าประมวลผลต่างๆเนี่ยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเลือก solution ไปทำให้แก้ปัญหานั้นๆ ได้ถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เข้าร่วมโครงการ 20 กิจการในครั้งนี้นะครับ ก็เรียกง่าย ๆ ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การเพิ่มยิวในการผลิตนะครับ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะไปเจอโรคที่แบบ รักษายังไงก็ยังไม่หายนะ อย่างเมื่อกี้คุยกับท่านนายกสมาคมดีไปก็บอกว่าต้นมะม่วงบางต้นอาจจะแทบตายแล้วก็เข้าไปรักษาได้นะครับ หรือแม้แต่การเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลในการเพาะปลูกเนี่ยทำยังไงให้เขาได้ productivity ให้ได้ตัวพืชผลทางการเกษตรเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปแล้วเขาก็ยกระดับได้นะครับ รวมถึงสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ด้วยครับ
จริงๆนะครับจากเปลี่ยนจากเกษตรความรู้สึกแบบเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือรวมอย่างที่เมื่อกี้ท่านผอได้กล่าวไปก็คือเราสามารถจะขยายผลเหล่านี้ให้กับเกษตรกรอื่นๆสิ่งที่เราทำอาจจะเป็นแค่ต้นแบบ แต่ต้นแบบเหล่านี้พร้อมในการขยาย แล้วก็เป็นความรู้ที่เราพร้อมเผยแพร่ให้กับทุกๆคนครับเกษตรกรที่พูดว่า smart farmer smart farmer สิ่งแรกที่ต้องมีคือความรู้ครับ ไม่ใช่เครื่องมือ เมื่อเขารู้แล้วอ่ะเขาจะรู้จักว่าเครื่องมืออะไรทำให้เขาได้ความรู้นั้นเอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพของเขาให้ดีขึ้น ซึ่งประเทศเราเองเนี่ยเราควรต้องเร่งพัฒนาในตัวเรื่องนี้ครับก็รอบนี้ต้องขอบคุณทางท่านผอมากๆเลยที่ให้โอกาสเราในการทำเรื่องของเกษตรแม่นยำครับ
อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์ก็คลุกคลีกับเกษตรกรปัจจุบันเนี้ยภาคการเกษตรเราคือใช้แต่ความรู้สึกอย่างเดียวยังไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือน้องๆที่เข้ามาใน 20 โครงการนี้ต้องถือว่าเราโชคดีด้วย เพราะว่าน้องๆหลาย ๆ คนเนี่ย ความรู้ดีมาก พื้นฐานดีมาก แล้วผมยังคุยกับทางท่านผอ.ว่า เสียดายมากข้อหนึ่งคือเราไม่สามารถนำคนเก่งๆรุ่นใหม่เหล่านี้ขึ้นมาสู่การเป็นเกษตรกรแม่นยำแล้วทำให้อนาคตของประเทศดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเรารู้จักส่งเสริมรู้จักสนับสนุน ในสิ่งที่ถูกต้อง เขาเหล่านี้ต่างหากที่พร้อมมากๆจะเป็นนักรบให้กับประเทศไทยครับ